มีตัง
น้องมีตังครับ จากที่เขาหากันทั้งบ้าน
เสือเจอ เลยนะฮะ เสือเจอเลย
กี่วันแล้วเนี่ย อาทิตย์กว่าแล้วมั้ง เอาไปไหนแล้ววะ
นี่นี่อันนี้อันนี้
เอาขี้โอ้ยมด มาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ยสาม วันนี้วันที่ สิบสอง เก้าวันแล้ว นี่ครับ
อัดวิดีโอไหมเนี่ย
หันมาได้ดีดิ หันกล้องมาดีดิ โอ้โห ดื้อสุดๆ
มันชอบบอกอะ เวลาไหน
ไม่ ไม่อยากออกกล้องเท่าไหร่
มันก็เลยดื้อหน่อย เรามีตัง มันตกใจก่อนพ่อวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า เวลาถ้ามันให้มันถ่ายกล้องมันมันกลัวก่อนมันมันเห็นเงาไงมันก็เลยกลัวว่ามันมีสองคนได้ยังไงอ่ะมันอย่าเพราะฉะนั้นอย่าให้มันเด็ดขาด เพราะ เพราะมันไม่ชอบไง น้องมีตัง อยู่กับป้าทำไมมันนิ่งจัง ดูดิยังนิ่งเลย ของพ่อนี่ดื้อชะมัด เห็นแต่หางให้เขาหายกล้อง
โอเคครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
เขาบอก
ให้กับแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับ เข้าไปดูไปกดติดตามได้นะครับ ที่ TikTok นะครับ พิมพ์ไปเลย P P A N Y A แล้วก็หนึ่งนะครับ ปัญญาหนึ่งเนาะ โอเค แล้วพบกับน้องมีตังใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับ
บ๊ายบายคร
สวัสดีครับ
ับ